ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ ในช่วงใกล้เทศกาลวันลอยกระทงนี้ ผมมีเรื่องราวความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในคืนวันลอยกระทงมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณทอย คุณทอยเล่าว่า ผมเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งทุกๆปีในมหาวิทยาลัยของผมจะมีการจัดงานเทศกาลวันลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่มากบริเวณบึงของมหาวิทยาลัย จะมีทั้งนักศึกษาบุคลากรในมหาวิทยาลัย และบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมงานกันอย่างคลาคล่ำ เหล่าบรรดานักศึกษาจากคณะต่างๆก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งจัดขบวนแห่นางนพมาศของคณะ การออกร้านขายกระทงขายอาหาร และจัดกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นปาลูกโป่งสาวน้อยตกน้ำหนูนาพาโชค และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าความเหนื่อยในครั้งนี้มาพร้อมกับความสนุกสนานจริงๆ ในปีที่เกิดเหตุนั้น ผมกับเพื่อนๆร่วมคณะได้จัดซุ้มขายกระทง และซุ้มเกมโยนห่วงชิงรางวัล ปรากฏว่าผลประกอบการดีกว่าที่คาดการเอาไว้มาก จนผมไม่สามารถปลีกตัวออกมาลอยกระทงกับเพื่อนสาวคนสนิทตามเวลาที่นัดหมายกันเอาไว้ได้ เราสองคนจึงตกลงกันว่าช่วงดึกๆที่คนน้อยลงแล้วค่อยไปลอยกระทงก็ได้ ปรากฏว่าคืนนั้นกว่าที่ผมจะได้ไปลอยกระทงก็เกือบจะ5 ทุ่มแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราเห็นกันจนชินตาในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงในยุคปัจจุบันก็คือภาพคนยืนแช่อยู่ในน้ำคอยเก็บเงินในกระทงกลายเป็นภาพที่คุ้นตา ลำพังถ้ามีแต่ผู้ใหญ่ยืนแช่น้ำอยู่ในนั้น ผมคงไม่นึกเป็นห่วงเป็นกังวล แต่ที่ผมเห็นคือกว่าครึ่งของคนที่ไปรอเก็บเงินในกระทงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเด็ก ที่สำคัญคือน่าจะเป็นเด็กที่เรียนอยู่แค่ชั้นประถมเท่านั้น ผมได้แต่คิดด้วยความเป็นห่วงเพราะกลัวจะเกิดอันตรายขึ้น อุณหภูมิบนพื้นดินว่าเย็นมากแล้วในน้ำจะหนาวขนาดไหน ซึ่งมันเสี่ยงต่อการเกิดตะคริวได้ง่าย อีกทั้งพวกสัตว์มีพิษที่เรามองไม่เห็นที่อาจแฝงตัวอยู่ในน้ำด้วย และถ้ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดจะมีคนรู้หรือเปล่า เพราะในน้ำทั้งมืดและกว้างขนาดนั้น ผมจึงไม่รู้สึกแปลกใจเลยว่าทุกปีหลังจากเสร็จสิ้นงานลอยกระทง ผมมักจะได้ยินข่าวว่ามีเด็กที่ลงน้ำไปคอยเก็บเหรียญในกระทงจมน้ำตาย หลังจากลอยกระทงเสร็จ เพื่อนสาวคนสนิทของผมก็ขอตัวไปช่วยเพื่อนๆที่คณะเก็บของก่อน ส่วนผมมายืนที่ริมตลิ่งคอยมองดูเด็กๆที่กำลังไปลื้อกระทงในน้ำด้วยความเป็นห่วง ผมมีเรื่องราวในความทรงจำที่ไม่ค่อยจะดีนักเกี่ยวกับแหล่งน้ำ เพราะสมัยที่ผมเป็นเด็กนั้นพี่สาวผมจมน้ำตายที่ฝายเก็บน้ำท้ายหมู่บ้าน ถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ผมก็ไปทันตอนที่มีคนกำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตพี่สาวผมพอดี แต่การพยายามช่วยชีวิตพี่สาวผมในครั้งนั้นไม่สำเร็จ ผมเห็นร่างอันไร้วิญญาณของพี่สาวนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ใบหน้าขาวซีด เช่นเดียวกับสีของฝ่ามือและฝ่าเท้า ริมฝีปากสีม่วงคล้ำ ภาพนั้นติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นผมจึงกลัวน้ำมาก ถ้าเห็นคนลงไปในน้ำเมื่อใด เรื่องราวในอดีตจะย้อนหวนเข้ามาในความคิดของผมทันที หลังจากที่พี่สาวผมตายไป ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในบ้าน เหมือนกับว่าดวงวิญญาณของพี่สาวผมยังไม่ไปไหน และยังคงใช้ชีวิตอยู่กับคนในครอบครัวตามปกติ ทั้งกลิ่นแป้งที่พี่สาวผมใช้เป็นประจำ ทั้งเสียงเปิดปิดประตูห้อง ทั้งรอยหยดน้ำปริศนาจากประตูหน้าบ้านไปจนถึงหน้าห้องนอน หรือแม้แต่เสียงร้องไห้สะอื้นที่ดังแว่วมาจากในห้องนอนของพี่สาวของผม ซึ่งเป็นอยู่อย่างนี้เกือบทุกวัน จนกระทั่งทำบุญ100 วันเสร็จ เหตุการณ์เหล่านี้จึงได้หายไป แล้วก็ไม่มีใครได้เจอพี่สาวผมอีกเลย กลับมาที่เรื่องลอยกระทง ผมยืนมองดูเด็กๆที่กำลังค้นหาเงินในกระทงอย่างละสายตาไม่ได้ด้วยความเป็นห่วง บังเอิญสายตาผมก็ไปสะดุดกับร่างร่างหนึ่งที่นั่งอยู่ริมตลิ่ง เด็กผู้ชายอายุราวๆ10 ปี นั่งกอดเข่าหนาวสั่นอยู่บริเวณริมตลิ่ง ผมรีบเดินเข้าไปหาเด็กคนนั้น พร้อมทั้งถอดเสื้อกันหนาวของตัวเองออกเพื่อนำไปห่มคลุมให้ เด็กชายเปียกโชกไปทั้งตัว ผมสันนิษฐานว่าน้องน่าจะมาเก็บเงินในกระทงกับคนอื่น แต่น้องคงทนความหนาวเย็นไม่ได้จึงขึ้นจากน้ำมาก่อน ผมรีบเอาเสื้อกันหนาวของผมคลุมตัวน้อง ทับเสื้อผ้าชุดกีฬาที่เปียกโชก และถามน้องว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำเสียงที่ตอบกลับมานั้นสั่นเครือและแผ่วเบา พี่ ผมหนาว เด็กชายค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาสบตากับผม ผมตกใจสะดุ้งเล็กน้อย ตอนนั้นภาพร่างไร้วิญญาณของพี่สาวผมปรากฏขึ้นมาในความคิดของผมทันที เพราะสภาพของเด็กชายที่นั่งอยู่ต่อหน้าผมนั้นไม่ได้ต่างจากร่างอันไร้วิญญาณของพี่สาวผมเท่าไหร่ ใบหน้าที่ขาวซีด และริมฝีปากสีม่วงคล้ำทำให้ผมชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามน้องว่ามานั่งทำอะไรตรงนี้ เด็กชายนั่งก้มหน้านิ่งไม่ตอบคำถามของผม ผมจึงพูดต่อไปว่า มีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกนะ เด็กชายคนนั้นนั่งก้มหน้านิ่งอยู่เหมือนเดิม ผมบอกน้องไปอีกว่า กลับกับพี่ก็ได้นะเดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน ยังไม่ทันที่น้องจะตอบผม เสียงเพื่อนสาวคนสนิทของผมที่ตะโกนเรียกชื่อผมก็ดังมาแต่ไกล ผมหันไปมองที่มาของเสียงเรียกนั้น เมื่อเห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทของผมจริงๆผมจึงยกมือขึ้นพร้อมทั้งกวักมือเรียกให้เธอเดินมาหาผม เมื่อผมเห็นว่าเธอเห็นผมแล้วและกำลังเดินตรงเข้ามาหาผม ผมจึงหันกลับไปหาน้องผู้ชายที่ผมคุยด้วย ปรากฏว่ามีเพียงเสื้อกันหนาวของผมวางกองอยู่บนพื้น และด้านในของเสื้อก็เปียกชุ่ม ผมงงนิดหน่อย แต่ก็คิดว่าน้องกลับบ้านไปแล้ว ผมจึงหยิบเสื้อกันหนาวของผมขึ้นมาและเดินไปหาเพื่อนสาวของผม ผมเล่าเรื่องที่ผมเจอกับน้องผู้ชายซึ่งน่าจะเป็นเด็กที่มาเก็บเงินในกระทงให้เพื่อนสาวคนสนิทของผมฟัง เธอจึงแกล้งหยอกผมว่าผีหรือเปล่า และเธอก็หัวเราะคิกคักชอบใจ วันนี้ผมไม่ได้ไปส่งเธอที่หอ เพราะเธอเห็นว่ามันดึกมากแล้ว เธอจะกลับพร้อมกับเพื่อนที่อยู่หอใกล้ๆกัน เธอบอกให้ผมกลับไปนอนพักผ่อนได้เลย ผมจึงต้องขับรถมอเตอร์ไซค์กลับหอพักตามลำพัง ระยะทางจากที่จัดงานลอยกระทงกับหอพักของผมนั้นอยู่ไกลกันมากทีเดียว เรียกได้ว่าอยู่คนละฟากฝั่งของมหาวิทยาลัยเลยก็ว่าได้ เพราะบึงอยู่บริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัย ส่วนหอพักผมนั้นอยู่บริเวณด้านหลังของมหาวิทยาลัย บรรยากาศยามค่ำคืนก็ค่อนข้างที่จะวังเวงหน่อย สองข้างทางเรียงรายไปด้วยต้นไม้ใหญ่ แต่ให้ความรู้สึกขนหัวลุกในเวลากลางคืน ประกอบกับตำนานเรื่องราวความน่ากลัวสยองขวัญสั่นประสาทที่ถูกเล่าต่อกันมาหลายต่อหลายรุ่น ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวทวีคูณเข้าไปอีก อันที่จริงแล้วในช่วงที่มีการจัดงานเทศกาลนี้ ถนนหนทางที่เคยเงียบสงัดวังเวงก็จะคลึกครื้นขึ้นมา เรียกได้ว่ามีเพื่อนร่วมทางตลอดทั้งเส้นทางโดยไม่ต้องเหงา แต่คืนนี้สำหรับผมแล้วถือเป็นคืนที่แปลก เพราะบนถนนที่ผมใช้เดินทางเหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์ผมวิ่งอยู่คันเดียว นานๆทีจะมีรถสวนมาบ้าง ด้วยสภาพที่หนาวเย็นเรียกได้ว่าหนาวจนถึงกระดูก เสื้อกันหนาวที่ผมใส่มาก็ชุ่มไปด้วยน้ำ ทำให้ผมต้องขับรถอย่างช้าๆ ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับผมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานความรู้สึกมากพอสมควร ในขณะที่ผมกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์มาตามเส้นทางเพื่อที่จะกลับหอพักนั้น ผมรู้สึกเหมือนกับว่าที่เบาะนั่งด้านหลังผมจู่ๆมันก็ยุบยวบลง เหมือนกับว่ามีใครขึ้นมานั่ง ในใจของผมตอนนั้นพยายามไม่คิดมาก ต้องยอมรับว่า บรรยากาศรอบข้างชวนให้ขนลุกอยู่พอสมควร สักพัก ผมรู้สึกเหมือนมีมือมาจับที่บ่าของผม ด้วยความตกใจ ผมจึงเผลอหันไปมองที่บ่าของผม ปรากฏว่า มีมือเล็กๆสีขาวซีดขนาดเท่ากับฝ่ามือของเด็กวางอยู่บนบ่าของผมจริงๆในตอนนั้นผมก็ขนลุก จากนั้นก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูผมว่า พี่ ผมหนาว เสียงนั้นเยือกเย็นสั่นเครือ ทำให้ผมรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของเด็กผู้ชายคนนั้น เด็กผู้ชายคนที่ผมเอาเสื้อกันหนาวคลุมให้ ผมขนลุกไปทั้งตัว ในใจก็ภาวนาบทสวดมนต์ไปด้วย มือเล็กๆขาวซีดนั้นยังคงวางอยู่บนบ่าผมทั้งสองข้าง ผมอดไม่ได้ที่จะมองหาเจ้าของมือคู่นี้ผ่านกระจกข้างรถ ผมเห็นเป็นเด็กผู้ชายคนนั้นจริงๆ เด็กผู้ชายคนที่นั่งอยู่ริมตลิ่ง ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผมอยู่ ผมคงไม่ต้องสงสัยหรอกว่าน้องเขามาได้อย่างไร เพราะคำตอบที่ว่าน้องเขาไม่ใช่คนแน่ๆจะเป็นคำตอบที่ช่วยไขข้อสงสัยของผมได้ชัดเจนที่สุด ผมบิดคันเร่งผมอย่างแรงโดยไม่สนใจสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ รู้แต่เพียงว่าต้องไปให้ถึงที่ที่มีคนให้เร็วที่สุด ในใจผมก็สวดมนต์ไปด้วยตลอดทาง ผมขับรถเข้าปั๊มน้ำมันอย่างรวดเร็ว แล้วไปจอดตรงหน้าหัวจ่ายน้ำมันที่มีพนักงานเติมน้ำมันยืนอยู่2 คน ผมก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์ทันที แล้วก็ทิ้งรถลงพื้นโดยที่ไม่ได้สนใจว่ารถจะเป็นอย่างไร ปาก็ร้องตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก พนักงานที่ยืนอยู่ก็รีบเดินเข้ามาหาผม คนหนึ่งยกรถมอเตอร์ไซค์ผมขึ้น และจูงไปจอดไว้ไม่ให้เกะกะขวางทาง ส่วนอีกคนก็มายืนปลอบใจผมบอกให้ผมตั้งสติใจเย็นๆผมรู้สึกใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก ตอนนั้นผมไม่สามารถควบคุมตัวเองให้มีสติพูดคุยกับพนักงานเติมน้ำมันได้เลย ผมยืนนิ่งๆอยู่อย่างนั้นเกือบ10 นาทีน่าจะได้ เมื่อผมตั้งสติได้ คำถามแรกที่ผมถามพนักงานเติมน้ำมันก็คือ เห็นผมขับรถมากับใคร พนักงานทั้งสองคนต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นผมมาเพียงคนเดียว ในขณะที่ผมยืนคุยกับพนักงานอยู่ ก็มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผม ชายคนนั้นบอกกับผมว่าเขาขับรถตามหลังผมมาตั้งแต่หน้าตึก และพี่เขาบอกว่าเห็นผมมากับเด็กคนหนึ่งน่าจะอายุราวๆ 10-11 ปี ซึ่งพี่เขายืนยันว่าพี่เขาไม่ได้ตาฝาด เพราะแฟนของพี่เขาที่นั่งรถมาด้วยกันก็เห็น ทั้งคู่ยังได้คุยกันเลยว่าเด็กผู้ชายที่นั่งซ้อนท้ายมากับผมนั้นไปตกน้ำอีท่าไหนทำไมเปียกปอนไปหมดทั้งตัว แถมคืนนี้อากาศหนาวมากด้วย และพี่ทั้งสองคนนั้นยังตำหนิผมอยู่เลยว่าทำไมไม่ถอดเสื้อกันหนาวให้น้องใส่ แต่พอขับรถมาใกล้ถึงปั๊ม จู่ๆเด็กผู้ชายที่นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผมนั้นก็กระโดดลงจากรถแล้วหายไป พี่เขาจึงขับรถตามผมเข้ามาในปั๊ม แต่ไม่กล้าเข้ามาคุยด้วย และพี่เขาก็มองดูอยู่นานจึงตัดสินใจเข้ามาคุยกับผม ผมจึงเล่าเรื่องที่ผมได้พบเจอมาให้พี่ผู้ชายคนนั้นฟัง พี่ผู้ชายก็ใจดีกลับไปเอาพระท้าวเวสสุวรรณมาให้ผมกราบไว้กับเสื้อ แล้วก็อาสาว่าจะขับรถตามไปส่งผมที่หอพัก แต่ด้วยความเกรงใจ ผมจึงปฏิเสธเรื่องที่พี่เขาจะขับรถตามไปส่ง ผมจึงตัดสินใจโทรหาเพื่อนที่อยู่หอเดียวกันให้มารับ แล้วคืนนั้นผมก็ไปนอนที่ห้องเพื่อน เช้ามาผมก็โทรเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนสาวคนสนิทของผมฟัง เธอจึงพาผมไปทำบุญ อีกไม่กี่วันต่อมา ขณะที่ผมกำลังเดินทางกลับไปจากซื้อของในเมืองกับเพื่อนสาวคนสนิท ผมต้องขับรถผ่านบึงที่จัดงานวันลอยกระทง ผมสังเกตว่าเห็นมีรถพยาบาล รถมูลนิธิ รถตำรวจ และคนยืนอยู่บริเวณนั้นไม่น้อย แฟนสาวผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงให้ผมแวะเข้าไปดู ภาพที่ผมเห็นก็คือ เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกำลังนำศพที่ลอยขึ้นอืดอยู่ในน้ำขึ้นจากน้ำ สภาพศพขึ้นอืดบวม จนแทบจำไม่ได้ว่าเป็นใคร แต่ที่ผมจำได้ก็คือ เสื้อผ้าที่ผู้ตายสวมใส่เป็นชุดกีฬา ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่น้องผู้ชายคนนั้นสวมใส่ ผมขนลุกไปทั้งตัว และสะกิดบอกเพื่อนสาวของผมว่า น้องคนนี้แหละที่หลอกผมวันนั้น ผมจำชุดที่น้องใส่ได้ สักครู่หนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็พาศพขึ้นฝั่งมาได้ กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งตลบอบอวนไปทั่วทั้งบริเวณ ไม่นานก็มีตากับยายคู่หนึ่งเดินมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อมาดูศพ ตากับยายยืนยันว่าถึงแม้สภาพศพจะเปลี่ยนแปลงไปจนดูแทบไม่รู้เป็นใคร แต่ตากับยายก็จำได้ว่าเป็นหลานชายของตากับยายแน่นอน เพราะตากับยายเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด ตากับยายเล่าให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นฟังว่า ตากับยายอาศัยอยู่ที่ชุมชนทางรถไฟ หลานชายเรียนชั้นป.5 เย็นวันลอยกระทงน้องมาขออนุญาตตากับยายบอกว่าจะไปลอยกระทงกับเพื่อน ตากับยายก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่บอกว่าอย่ากลับดึก แต่ยายไม่รู้ว่าหลานชายจะไปเก็บเหรียญในกระทงกับเพื่อน คืนนั้นเมื่อเห็นว่าเพื่อนของหลานกลับมาแล้ว แต่หลานยังไม่กลับ ก็ได้แต่เป็นห่วง จึงตัดสินใจไปแจ้งความ กระทั่งเมื่อตอนเย็นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาดูศพของเด็กจมน้ำว่าใช่หลานชายหรือไม่ ซึ่งคนที่พบเห็นเป็นคนแรกเป็นนักศึกษาที่มาออกกำลังกายบริเวณรอบบึงแห่งนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ